สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าใน TikTok นะครับ เดี๋ยววันนี้มาถ่ายโชว์ให้หนึ่งคัน ลูกค้ารถเพิ่งเข้ามาใหม่ๆเลยสดๆ รถอารมณ์แบบป้ายแดงเลย แต่ว่าประหยัดกว่าป้ายประหยัดจากป้ายแดงไปต้องมี 300,000 นี่ ใครเคยเห็นบ้าง ไม่ใช่สวิฟ ไม่ใช่รถอีโคคาร์นะ คันนี้มันคือ Suzuki XL Plus ไม่ใช่ดิ XL7 ไม่ใช่เออร์ติก้านะ นี่คือรถตัวท็อปที่สุดของ Suzuki ในรถครอบครัวเลยพี่ครับ โคตรสวยเลยอ่ะ ปี 2020 ไมล์วิ่ง 60,000 นี่คือสภาพเพิ่งเข้ามาจอดทีมงานล้างผมมาถ่ายโชว์เลย พี่ไม่ต้องทำอะไรเลย รถโคตรสวย สวยสุดๆ เดี๋ยวมาเปิดฝาท้ายดู ฝาท้ายนี่คือ เป็นฝาท้าย ไฟฟ้า โอ้โหอย่างเท่ คือใหม่มากลูกค้า นี่เบาะมี3แถวนะ มีแถวที่3ด้วย นะครับ นี่พับได้ดึงขึ้นมา นี่เห็นไหมครับ มีทั้งหมด3แถว แต่ถ้าเกิดพับลงไป โอ้โหจะได้มุมที่กว้างมาก แล้วพับแถวที่2ลงไปได้อีก คือจะกว้างเข้าไปอีก นี่คือรถ7ที่นั่งของซูซูกิครับ แล้วเดี๋ยววันนี้นะ ผมทำราคาแบบว่า สุดชีวิต ให้ลูกค้าแบบสุดชีวิตการันตีฟันธงว่าผมรีวิวมาแล้ว เอ้ยผมไป research มาแล้ว ไปทำวิจัยตลาดมาแล้วว่าราคาที่เขาตั้งขายเจ้า XL7 เนี่ยเขาขายกันอยู่เท่าไหร่ วันนี้ผมจะขายให้ถูกที่สุด ไม่มีใครขายถูกกว่าผม โอเคไหม พร้อมหรือยัง ดูความสวยงามซะก่อน โอ้โหเท่ไหมอูหน้าจออย่างกันอยู่บ้านเลยอะโอ้โหอย่างกับจอทีวีนะครับเบลเลอร์เทอร์พวงมาลัย multifunction นะครับเบาะผ้าภายในใหม่มากนี่ยังไม่ได้ล้าง ยังไม่ได้ทำอะไรเลยลูกค้าครับ สดๆเอามาดูเบาะหลังมั่ง โชว์ลูกค้าหน่อยเบาะหลัง นี่ รถครอบครัวนะลูกค้า รถครอบครัวปี 2020 จะหาราคาแบบนี้ได้ที่ไหน มีที่ Worachai นี่แหละครับ ลูกค้า ผมต้องบอกก่อนนะว่าเจ้าตัวนี้ป้ายแดงราคา 800,000 กว่าบาท รถมือสองที่อื่นเขาขายกัน 600,000 ประหยัดไป 200,000 แต่ว่าวันนี้ผมจะให้ลูกค้าประหยัดไปทั้งหมด 300,000 บาท เจ้ารถคันนี้ผมจะขายราคาให้ถูกที่สุดในบ้านในเมืองนี้ ผมขออนุญาตขายในราคา 559,000 บาท 559,000 บาท ราคานี้ถูกที่สุดในประเทศไทย แล้วรับสภาพเหมือนรถใหม่ป้ายแดงไปเลย พร้อม ประหยัดไป 300,000 บาท ลูกค้าท่านใดสนใจโทรหาผมเลยนะครับ 086 46 ตัวแล้วก็ 7 โคตรเท่ขอโชว์หน่อยวันนี้ต้องไปทำธุระข้างนอก แต่ก่อนไปขออนุญาตขายคันนึงหล่อมาก ขอบคุณครับ บ๊ายบาย